โอ้ย หากินยากแท้เด้อ เบิ่งแหน่ทางขึ้นทางลงอะ พุ้นไปเบิ่งทางขึ้นพุ้น ทางขึ้นกับทางลงอะ สั้นทีลี่ ตาฝั่งสงครามเด้อนี่พี่น้อง ดูตู้นี่ก็หากินของแซ่บ
พุ้นเจียกปลา บอน
ผักกระโดน
กระโดนน้ำ
กระโดนน้ำ มื้อแลงผู้ใดสิเอาทักมาเด้อจ้า ส่งฮอดบ้าน ปันกันกิน
เน้นบ่ไกลเกิน 100 เมตร
ผู้ใดมักกะว่าแซ่บ ผู้ใดบ่มักกะว่าฝาด
มันต้องกินแนวมันลาบปลา
เออ ต้องกินกับ
ลาบปลา ก้อยหอย
ลาบเนาะ
อุ้ย
ลาบปลา ป่นปลา
อุ้ย กระโดน
ปู อันนั้นบ่ถึงแล้ว อยู่หุ่นเทิงหัวหุ่นบ่ถึง
ถึง นี่อยู่ข้างล่างก็มีนี่
ข้างล่างเอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ เพียก โอ้ มันเป็นเพียกกับเจ้า
กระโดดน้ำ ปีนฝั่งสงครามเด้อนี่ ผัวเป็นคนแม่น้ำสงครามเด้อ แต่ว่าเมียบ่แม่น เมียย้านน้ำ เมียบ่มักปานใดน้ำ ลงได้อาบได้
<laughs> ได้อยู่บ่ บ่แม่นให้ผัวเฝ้า
บ่แม่น ลงได้อาบได้น้ำหั่น แต่ว่าถ้าแม่น้ำสงครามมันกว้างเนาะ มันเป็นผู้ย้านก็ย้านคือว่า ผู้เพิ่นชิน เพิ่นอยู่นี่อยู่แล้วเพิ่นก็บ่ย้าน โตก็โดนๆ มาเทื่อ เห็นน้ำใหญ่แล้วก็คิดย้าน อันนี้ผักอีหยังนี่
ใช่
กินได้บ่
ผักอีเบนน่ะได้เลยเนาะ กินกับปิ้งปลาแซ่บแท้
เอากินได้บ่ เอาได้สันเด้อ
ผักเบนนี่
กิน
เบนใหญ่ แต่ว่าตัวนี้มันเครื่องสมบูรณ์ได้เลยเนาะ
กินได้บ่
ทั้งเทิงหุ่นก็แม่น
มันเป็นรสชาติจังได๋ตัวนี้
เอากินเบิ่งแหละ มันสิเป็นได้หวาน
บ่แม่นกินแล้วซักดิ้นซักงอเนาะ
บ่เดียว กินอยู่ตลอด แซ่บเด้ล่ะ
มันเป็นคือผักหยังขี้ไคหางน้ำ
เออ
ผักขี้ไคหางน้ำ
ขมหวาน
แม่น อุ้ยแซ่บ
แซ่บ
ผักกระโดนบ่เก็บแล้ว เก็บผักนี่แทน
ผักนี่มันน้อย
อยู่ไส
มันพุ้น มันอยู่ข้างล่างพุ้น
บ่ อยู่ทางนี้มีบ่
มี มี ก็มีแต่นี่
อยู่ไส
นี่
โอ้ อยู่ไกลเหรอ อยู่เลิกโพด
มันก็มีนิดหน่อย แต่เพราะมันต้องระวังกันนี่ เห็นบ่ น้ำ
แซ่บ
น้ำปลาดุก
แซ่บๆ กินกับแจ่วยังแซ่บเลยนี่ แซ่บกว่าแต่ต้นผักกระโดน
นี่ ผักกระโดนมันฝาด
ฝาดแฮง
ผักนี่มันสิออกหวาน
หวานคือเฮากินหยังวะ แล้วอันเฮามากินน้ำแล้วมัน
เรื่องมะกอก
บ่แม่น คือเฮากินอิหยังก็มะขามป้อม มากินน้ำแล้วมันหวาน ประมาณนั้นเลย เปรียบเทียบแต่ว่าคนละรสชาติเนาะ ผู้ใดป่นปลามื้อแลง ผู้ใดลาบปลามาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิเอาทักมาเด้อจ้าเด้อ สิเก็บไปเผื่อ อุ้ยล่ะ แต่ว่าอยู่ข้างเฮือนเฮาก็มีเนาะ
มี แต่ว่ามันน้อย
กระโดนบ้านเนาะ กระโดนบ้านหรือกระโดนน้ำตัวนั้น
กระโดนน้ำคือกันนะ
แม่นบ่ แต่มันอยู่
แต่ว่ามันน้อย อยู่นี่มันหลาย ฝุ่นอยู่นี่เต็ม
อันบ่ต้องลงไปอีกเนาะ เอาแค่นี้เนาะ
มันเดทางเทิงพุ้น
เอาบ่ ไหนพูดว่า
นี่ก็ได้
ขึ้นทางเทิง
เห็นแต่ผักกระโดน นี่ก็แม่นนี่
ผัวข่อยว่าถ้าข่อยกิ้งลงตะฝั่งสงครามนี่ตกลงนี่ ล้านแตกเลยเด้อนี่คลิปนี่
ล้านแตกเลยแล้ว ถ้าเจ้าตกตะฝั่งสงคราม
ตะเบิ่งแล้วแหละ โอ้ย กิ้งลุกลุกว่ามันหายน้อยตกเลย
ลองเบิ่งบ่ล่ะ
บ่ มันบ่คุ้มเลย
หน่อยสิบ่คุ้มอยู่บ่ หาเงินเนาะ
มันบ่คุ้มเจ็บนี่นะ มันสิได้ไปหาหมอ
<laughs> นี่ผักนี่ก็กินได้
นี่ นี่ แม่นบ่นี่
แม่น ผักอีเบน แม่น
แม่นบ่
แม่น
นิดนึงก็เอา
เออ คือเดียวกัน แต่ตัวนี้เขาฮ้องเบนน้อยเนาะ
บ่กล้ากิน กินได้เหรอ
กินได้
เอาเจ้ากินก่อน กินก่อนตายก่อน
บางเว็นนี่เก็บขึ้นไปหมู่เขาเจ้าก็กิน
เอาติ เอา เอาอยู่บ่ซั่น มันรสชาติเดียวกันบ่
มันสิหวาน มันสิหวานซื่อ รสชาติมันสิบ่ถึงกันกับเบนใหญ่
เอาใส่เรื่องเหือพ่นมัก คนเฮามักกินบ่คือกันเนี่ย
เป็นไง
โอ้ มันจะบ่หวานเนาะ
มันบ่หวาน
มันจะมีแต่ความฝาดแล้วก็จืดๆ เนาะ แต่ก็แซ่บนี่ แซ่บคือกัน แต่สำหรับพร พรบอกว่ามันกินง่ายกว่าผักกัน มันบ่ฝาดแฮง
นี่ผักเบนนั่น
ผักเบนใหญ่เหรอ
ยอดแหล่มันเบนแหล่
เอาเป็นหยังพร ถ้าว่ากินได้พร พรก็มักอยู่นะ
มันสิมัน
แม่น พรว่าแซ่บกว่าผักกระโดนนี่
นะ ตัวนี้มันสิกินได้ตั้งแต่ตอนช่วงมันน้ำลงเนี่ย เพราะว่ามันเป็นยอดปงใหม่
ถ้ามันใหญ่แล้วมันกินบ่ได้
เอามันแก่เนาะ มันกินหมด
คือบ่ได้ถุงมาใส่ ใส่พวกเสื้อเมือบ่ ใส่พวกเสื้อเมือบ่
โอ้ ว่าสิมาหาคอนเทนต์ซื่อๆ เนาะ แต่เห็นแล้วมันพามา เมียบ่แม่นลูกสงครามพามากิน หาแนวกิน
นี่เด้อ ใส่พกเสื้อ เฮ็ดจังใดได้
ใส่พกเสื้อ
ว่ามาหาคอนเทนต์ว่าติ
เออ มาหาคอนเทนต์
แต่เผอิญมันได้ของกิน
มันได้ของกิน อ้าว พอละบัดนี้ มา มา พอแล้วเจ้าหั่น
เป็นหยัง
พอตัว สิไว้ยังเอาโดนแท้ คอนเทนต์ส่ำนี้ล่ะ เอาไว้ถ้าคอนเทนต์หน้าเนี่ย
อันเก็บอีก
ไว้คอนเทนต์หน้าเนี่ยเด้อครับพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเจ้าสิมาเก็บ
สวัสดีครับ แค่นี้ล่ะ